เอามวนน้ำกันคุณแม่มวนน้ำกันเฮ้ยเชิญฮิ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  เงินลำเปล่าผู้เบาหนักใจมาเจอน้องนี่ยังละ
ป๋านิวัตรขั้นเทพ นี่คือหมูหันขั้นเทพ ดูความสวยเดี๋ยวตุ้ยตุ้ยสัญลักษณ์ของป๋านิวัตรต้องตุ้ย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 นี่ นี่คือขั้นเทพ
ประสามจักลอย
นะ ขั้นเทพนะถ้าขนาดนี้ถ้าหันเบ็ดเสร็จเรียบร้อยก็เจ็ดร้อยบาท
สวัสดีครับผมตีไทยแลนด์แกรมมี่โกลด์ครับ วันนี้ตีมีข่าวดีๆมาฝาก
อ่าแต่ถ้าตัวสดๆเอาไปเลยนี่
สำหรับพี่น้องแฟนๆที่ชื่นชอบศิลปินแกรมมี่โกลด์ทุกท่านนะครับ
ป๋านิวัตรเอาแค่สามร้อยบาท ถ้าไปหันเองให้น้ำจิ้มไป
วันนี้ตีมีช่องทางการติดตามใหม่มาฝากครับนั่นก็คือ
แต่ถ้าหันป๋านิวัตรเอาเจ็ดร้อย
ไลน์ แอดแกรมมี่โกลด์
มีบริการ
พี่น้องจะได้ติดตามข่าวสาร มิวสิกวิดีโอเพลงใหม่
ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมง
และจะได้ร่วมกิจกรรมกับทางเรา
นี่คือ คือขั้นเทพ
และได้ลุ้นรับของรางวัลจากศิลปินที่พี่น้องชื่นชอบ
คือเราบริการตลอดเลยไม่มีขาด
เพียงแค่พี่น้องกดแค่เพื่อนแอดแกรมมี่โกลด์เท่านั้น
นะครับ ไม่มีขาด
พี่น้องก็จะมีสิทธิ์เป็นสมาชิกทันทีและอยากจะเชิญ
อ่านี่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  นี่คือขั้นเทพ ความสดความสวยงามดูครับนี่ตุ้ยตุ้ยเดี๋ยวให้ค่อยกรอบ ให้สวยงาม ไม่สวยงามไม่ให้ลูกค้าไป นะครับ นะ เรามีสาขานะครับที่คำจีคำจีนี่รองชัยสาขาสองของป๋านิวัตร นะครับที่คำชีอำเภอคำชีไปครับรองชัยรองนายกที่อำเภอคำชี สาขาตรงนั้นก็ได้พี่น้องอยู่ที่มุกดาหารสั่งได้เลยคำชีสั่งที่ที่รองชัย นะครับเอามาเลืองนกทามาหาป๋านิวัตร ตัวสด หมักน้ำจิ้มให้ เริ่มที่สามร้อยบาทสามร้อยบาทสามร้อยบาท สามร้อยสี่ร้อยห้าร้อยเอาไปเลยครับไปทานกัน นะน้ำจิ้มแถมฟรีมาหาป๋านิวัตร หมูหันสดๆให้เลย
อ๋อมันห่อนนี่เลยเนาะ
เนี่ย เหมือนอยู่ต้นนี้เห็นไหม วันนี้วันนี้ป๋านิวัตรให้กินฟรีกินฟรีเลยมาเลยครับให้กินฟรี เราหันอยู่ตลอดให้กินฟรีวันนี้มาเลยเพราะว่าวันนี้ขึ้นขึ้นบ้านใหม่ขึ้นบ้านใหม่ได้เลิกขึ้นบ้านใหม่นะ
หันยองเห็นมันมันก็ห่อนเนาะ แต่บ่หันเด้อ
ก็เลยให้ให้กินฟรีเลยครับให้กินฟรี
อันว่าบ่เอาตัวนี้
วันนี้ป๋านิวัตรให้กินฟรี นะครับ มาเลยเราเตรียมไว้เยอะฮะสองถังให้กินเลยวันนี้สองถังกินไปเลย อ่าใครไม่อิ่มอย่ากลับหมูหันให้ตลอดเดี๋ยวเพียงแต่ช้าหน่อย
ไอ้นัดไกลไม่แค่สมัยเปลี่ยนมาเดินควงอกหักแล้วหัวใจอกหักทั้งดวงน้ำตาสาวนาร่วงไอ้ไม่ห่วงสาวเกินลำเปล่าไอ้ไม่ห่วงสาวเกินลำเปล่าเจอ เฮ้ยเฮ้ย แน่พี่จ๋าสาวลำเปล่าพี่ฟังได้และพี่ก็ไม่สงการระลวงฟังความไเบาเลยเสาบ่เจอเมื่อเธอเลยอยู่กันคนเดียวสายตาเลียวตาน้องจะออกมาอาทองขัดกอนละกาดกองแนวได้ขัดกอนละกาด
แม่งว่าการหัน ให้ให้จำเลยให้จำเลย ให้จำไปเลยนะครับ ให้จำไปเลย นี่ดูตุ้ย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 นี่ป๋านิวัตรต้องตุ้ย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 นี่คือสัญลักษณ์ของป๋านิวัตรนี่คือขั้นเทพ ทุกคนยอมรับว่าว่าสวย ออกมาสวยออกมางาม ออกมาสวยออกมางามนะครับราคา ถูก ราคาถูก ราคาถูกโอเคครับ หมักเรียบร้อยป๋านิวัตรให้ไปเลยนี่คือหมักเรียบร้อยหมักเรียบร้อยขึ้นสีหมักเรียบร้อยน้ำจิ้มให้เอาไปเลยเนี่ย สามร้อยสี่ร้อยบาทเอาไป นะฮะถ้าตัวใหญ่ขึ้นมาโอเค เนี่ย ตัวนี้ตัวใหญ่ขึ้นมา ห้าร้อยหกร้อยเอาไปเลย โชว์ฝีมือไปหมักไปหันเองป๋านิวัตรบอกวิธีหันให้น้ำจิ้มไปนี่ นี่คือ เรียบร้อย นี่ซี่โครง บอกสูตรการหันไปเรียบร้อยเอาน้ำหมัก น้ำจิ้มไป หมักให้เรียบร้อยนะครับถ้าไม่หมักโอเค เอาตัวนี้ไป นี่คือสดสดไม่หมัก ราคาเหมือนเดิมสามร้อยสี่ร้อยเอาไป ไปใช้ฝีมือหันเองทำเองนี่ นี่ยังไม่ไม่หมัก ต้องการสดเอาไปได้ ไปลาบไปก้อยได้ ไปสับปิ้งได้บอกวิธีหมุนได้ไปดูวิธีหมุนครับ แล้วท่านจะกรอบสวยงาม
นี่ซอสมันบ่
โอเคนะครับ อ่านี่คือเครื่องปรุง เรื่องสูตรต้องการรู้บอกมานี่ นี่สูตรน้ำจิ้มน้ำหมัก ดูนะฮะ นะฮะแล้วก็ มีส่วนผสมเพิ่มเติมให้ นี่คือของของป๋านิวัตรขั้นเทพ จัดให้ใครที่ ต้องการ แฟรนไชส์ต้องการสาขาบอกเลยนะครับให้เราจัดให้เหมือนกัน มีหมูส่งให้ตลอด มีหมูสดส่งให้ตลอดนะครับ ส่งให้ตลอดเลยครับไม่มีขาด เพราะว่าเราเราเรารับจาก บริษัทแล้วก็จากฟาร์ม เมืองชลบุรีมาโดยตรงนะครับ เรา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 เป็นเซ็นสัญญากับบริษัทในการทำ โอเคครับโอเคนะฮะ กินกินต่อไป เอาให้อิ่มค่อยค่อยกลับครับเนี่ย เดี๋ยวทำต่อให้ ตลอดเลยครับวันนี้ป๋านิวัตรให้ให้เลยสองลังเลยสองลังสองถังนี่ให้เลย ใครมาตอนนี้กินฟรี กินฟรีเลยครับเนี่ย เดี๋ยวขึ้นให้ เดี๋ยวรอบรอบรอบต่อไปจะจัดตัวละพันห้าให้ตัวใหญ่ให้ครับข้างในนี่นี่ ตัวตัวใหญ่อยู่นี่ อยู่นี่นี่เดี๋ยว อ่ามันติดติดเครื่องนี่อยู่เปิดไม่ได้ เดี๋ยวจะจัดให้เอาขึ้นเครื่องเลยครับเดี๋ยวเดี๋ยวดูดูขึ้นเครื่อง เดินเครื่อง ใส่น้ำหอมใส่
ได้หรือเข้าใจอายบ่เฉลยหนุ่มเหนื หรือบ่าวมังเลยน้องก็ไม่เคยสายตาแสลหักเดียวนั่นก็คืออายหักจนตายเมื่อรอใครคุณแต่เช้ายันบ่ายเสสูนหรือว่าบุญของเอาบ่มีหรือว่าบุญของเอาบ่มี จิต เจ้าลูกเขยเจ้าเฮ้เฮ้เฮ้ แน่พี่จ๋าเดี๋ยวเอาเห็นพี่บางทีบางความฟังความไปเบาเลยเสาบ่สนหักระตนเขาเขาเขาลังไอ้ก็ยังโทรหาบ่มีบางเป็นทางไปเส้นบันไดจนเก่าโทษตะแลงเสาไอ้โทก็มันมาใจเอาลาคนพี่ไปใส่ใจเอาลาคนพี่ไปใส่น้ำตานางรินอยู่ลำปลายอยู่ลำละเปล่าอาย กัดก่อนละขาดของแนวได้กัดก่อนละขาดของแนวได้หรือก็ใจอายบ่เฉลยหนุ่มเนื้อเรือเบ้ามังเลยนกก็ไม่เคยสายตาสะแลหักเดียวนั่นก็คืออายหักจะสายเมื่อรอแก่คุณแต่เช้ายันบ่ายเสียศูนย์หรือว่าบุญของเอาบ่มีหรือว่าบุญของเอาบ่มีเหลือแค่พี่บางทีบางความเหลือแค่พี่บางทีบางความคำของไอ้เบาเลยเสาบ่สนหักรับตนเขาเขาก็หลังไอ้ก็ยังโทรหาบ่มีบางเว้นทางไปเส้นบันไดจนเขาโทษทะเลกันเสาไอ้โทเขามันมาใจเอาลาคนพี่ไปใส่ใจเอาลาคนพี่ไปใส่น้ำตานั่งรินอยู่ลำเปล่าอายอยู่ลำละเปล่าอาย เจ้าคุณแม่ลี่เจ้า โอ้ยสาวสี่พันปีนั่นน่ะนะ <laughs> เอาขอเสียงคนหักบ่าวเมียป่าแน่ ใส่นอ เมอายป่าน้องอาสาฮับเอา ยาสุเศร้าเด้ออายคนหล่อส่งรอยยิ้มให้น้องก็พอ อายคนหล่อยาสุขเศร้าเสียใจ น้องก็เป็นหญิงธรรมดาบ่ได้มาจากสวรรค์ดอกอายครบทุกส่วนเรื่องของร่างกาย มากหัวใจยังบ่มีภัย
ก็สับเลยลูกสับเลยสับเล็กๆโอเคเอาไป สับปังต่อยังไง สับไป อ่า กรอบปานแก้วตอนนี้ห่อนๆเลยโอเค อ่าขอแก้วใบไม้นะครับ อ่า ไอออดมาออดออดมามามา ขอขออีกใบหนึ่ง แฟนครับแฟนครับ น้องชายน้องชายร่วมกัน อ่า
มีแล้ว
อ่าโอเค
ดีแล้ว
มาร่วมด้วยกัน เนี่ย เอาสามหมูให้กินอยู่ แล้ว กินเนาะ
เบนไม่ต้องไปหรอก
เปิดเพลงแน่เปิดเพลงแน่
ฟังเสียงกรอบนะครับ
เอาใส่อะไรอ่ะฟ้า
ของร่างกาย มาหัวใจยังบ่มีไผ ส่วน ยันแต่ตัวน้องบ่งามคือเมียเก่าของอายนี่นาของอายนี่นาละแก้มขาวจนพูนเฮ็ดจังได้ปัดน้องสิลองเบาเบิ่งก่อนนะ มันคาหัวใจน้องนี่ละเบา ได้กลับไปน้องสิเป็นรัญญาอย่าเสียเวลาอายจะมาคิดฮอดเมียเก่าเป็นคนสุดท้ายและที่ดีของเจ้า เรื่องเมียเก่าน้องมีใจน้อยใจ ลูกหญิงสายน้องสิขอเลี้ยงเออซอย ย่านแต่ตัวน้องบอกงามคือเมียเก่าของอายนี่นาของอายนี่นาตะแก้มขาวจนพูนเฮ็ดจังได้บัดน้องสิลองเว้าเบิ่งก่อนนะ มันคาหัวใจน้องนี่ละเบา ได้กับอายน้องสิเป็นรัญญาอย่าเสียเวลาอายจะมาคิดฮอดเมียเก่าเป็นคนสุดท้ายและที่ดีของเจ้า เรื่องเมียเก่าน้องมีใจน้อยใจ ลูกหญิงสายน้องสิขอเลี้ยงเออซอย เอากระถินเริ่มทินนะคะ จัดให้ละเด้อหากเมาเมียป๋า เฮ้ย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 
นะครับ โอเคครับโอเคฝากในเพจของป๋านิวัตรหมูหัน YouTube
ลมเอ้ยลม
Facebook ของป๋านิวัตรหมูหันเลิงนกทาขอบคุณมากครับ
ลมหนาวพัดห่วงเขา
โอเคนะครับ
ลมเหนือพัดมาเบาเบาแต่ความเหงาเข้าเต็มห้องใจ จากนามาเกือบสองปี อยู่ราชธานีเมืองไไทย แดนดินทินสะตอฟ้าใหญ่ แต่หัวใจห่วงหาบ้านเฮา ลมพอยวอย ใจล่องลอยฟ้าเว คิดฮอดบ้านเฮาเทเด คิดเดคิดฮอดผู้บ่าวจากกันงานออกพรรษา สัญญาว่าสิขึ้นบ้านเฮา ไปนั่งเบิงบุญส่งเฮือมองเก่า มองต้องเอานัดกันมันหมาย คำอายสั่งยังดังกองอยู่บอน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 หัวใจสิ่งหวังอาวรณ์ ยามนอนก็กอดหมอนแทนอายบอกเคยลืมมากระถิน ถึงกินสตอฟักใหญ่ ยามกินมากสตอเถื่อใด ก็คิดใส่มากระถินบ้านเฮา คนเอ้ยคน คนหูเบาเอาง่ายสั่งให้รอคงบ่ถึงตายสิโวยวายอีหยังเด้ผู้บ่าวอดใจรออีกจากปี ถึงปีนี้นัดกันแล้วฟาวปีสิมาจึงพอกันนอเขา น้องสิตาวคืนทินกระถิน อ้าวเฮ้ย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  ขอเสียงคนบ่มีผัวเนี่ยแล้ว โอ้ยโสดอีหลีเด้อ โสดนะแม่โสดนะแม่ <laughs> มาแล้วฟิซซ่าของเรามาแล้ว ป๋า ฟิซซ่ามาแล้ว <laughs> สั่งปุ๊บได้ปั๊บว่าไม่หันหมูเนาะ คนเอ้ยคน คนหูเบาเอาง่ายสั่งให้รอคงบ่ถึงตายสิโวยวายอย่างเด้ผู้บ่าว อดใจรออีกจากปี ถึงปีนี้นัดกันแล้วเปล่า ปีสิมาจึงพอกันนอเฮา น้องสิตาวคืนทินกระถิน จบไงเนาะ <laughs> โอ้ยข้าแต่สอย ขอบคุณสำหรับพิซซ่านะคะ เอาเชิญเปิ้ลเจ้าย่อต่อกันแล้วกันนะคะ ซีเตยเตยเนาะคุณแม่เนาะ